สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ ขอคืนเด้อ นั่งทั้งสี่แล้วขามาทั้งพี่ปั๊บอุ้ย ความเพลิดเพลินบันเทิงใจ สุนทรียะในการดูดขี่ม้า <laughs> อยู่บ้านเมียบ่อยขี่มาขี่ม้าทั้งนอกบ้านก็ได้ดอก <laughs> Laundry Store Simulator วันนี้ผมจะพาทุกคนกลับมาเป็นเจ้าของกิจการซักอบรีด ครั้งนี้ผมได้อัปเกรดร้านซักรีดเป็นเลเวลสูงสุดทุกส่วนของร้าน และเพิ่มบริการเสริมอย่างการขัดรองเท้า ล้างพรม และเครื่องเล่นหยอดเหรียญสำหรับใครที่ติดตามงานของผมอยู่แล้วเหมือนเดิมครับให้กำลังใจกันแบบง่ายๆเพียงแค่กดไลค์สักครั้งก่อนรับชม ส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกดูไปสักพักถูกใจตอนไหนค่อยกดไลค์ตอนนั้น lightkira channel กลับมา part นี้ผมได้ทำการซื้อเครื่องรางของขลังที่ทำให้เราได้เงินเพิ่ม XP เพิ่มเต็มเลยครับทุกคนดูดิ ครบไหมเอ้ยเหลือหนึ่งทุกคนเหลืออนุสาวรีย์ทำความสะอาดเกิบ ซึ่งเกิบนั้นเอาไว้ก่อนมาจ่ายบิลของวันนี้ก่อนครับกระชิงกระชิงแล้วในส่วนของการอัปเกรดร้านนะครับผมไปเล่นมาแล้วอัปเกรดทุกอย่างสุดแล้วครับตันครับผมตรงนี้เคลียร์ในส่วนของพนักงานผมก็ได้พนักงานมาเพิ่มด้วยนะครับคือไอ้หนุ่มนี่ช่วยพับผ้าและรีดผ้านะครับแล้วก็ได้พนักงานพิมพ์เสื้อนะครับมาอีกหนึ่งคนตอนนี้ขาดอยู่4ตำแหน่งที่ยังไม่ปลดล็อกนะเครื่องยนต์ทำความสะอาดเหรออัปเกรดไม้ถูพื้นให้ระดับสูงสุดเฮ้ยผมใกล้สูงแล้วนี่หว่าเครื่องมือของผมทั้ง3อย่างตอนนี้เหลืออีกแค่อย่างละขั้นครับแม็กซิมัมแล้วมาอัปเกรดนี่ก่อนเลยไม้แปรงครับ 1,900 เลเวลสูงสุดเรียบร้อยเป็นเลเวล7ครับแล้วเราก็จะมาจ้างพนักงานทำความสะอาดหุ่นยนต์ตัวนี้อีก400จัดไป แล้วก็จ่ายบิลอัตโนมัติครับความเร็วยังไม่อัพนะเหลือ800ดูซิว่าเราทำอะไรได้อีก800เนี่ยทักษะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอันนี้ไม่มีเฮ้ยมีนี้ครับทุกคนจะส่งลดลง2วันทำให้สินค้าที่เราสั่งเนี่ยครับมาเร็วขึ้นจำเป็นไหมนะอ่ะอัพไปแล้วกันไหนๆก็มีมาอัพไปก่อนแล้วผมก็ได้ซื้อเจ้าน้องม้าตัวนี้มาครับเครื่องเล่นหยอดเหรียญสามารถทำให้ผมมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาได้แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะผมไม่เคยมาเก็บสักทีนี่ไงหุ่นยนต์อยู่นี่น้องอยู่นี่เองทุกคนหุ่นยนต์ทำความสะอาดแล้วตรงนี้ก็คือพนักงานคนใหม่ครับไอ้หนุ่มคนนี้ดูหน้าตาจิ้มลิ้มแม่รองเท้าอย่างเท่ ที่รีดผ้ากับที่พับผ้าเพิ่มเป็นอย่างละสองนะครับทุกอย่างพร้อมแล้วเปิดร้านได้เลยครับเดี๋ยวกล่องนี้ไปขายก่อนนี่จ้าเปิบ เปิบโอ้ดูลูกค้าเข้าทุกคนโอ้ยมาเปิดร้านจักเทือครับถามมา2 อาทิตย์แล้วมันเน่ามาแล้วเสื้อผ้ามันไม่มองซักโอ้ยเจ้าคือบ่ซักเองอยู่บ้านเอ้ยเอาสวัสดีครับท่าน สวัสดีครับขอคืนเด้อ นั่งทั้งสี่แล้วขามาทั้งพี่ปั๊บอุ้ย ความเพลิดเพลินบันเทิงใจ สุนทรียะในการดูดขี่ม้า <laughs> อยู่บ้านเมียบ่อยขี่มาขี่ม้าทั้งนอกบ้านก็ได้ดอก <laughs> อุ้ยอะไรครับนั่น <laughs> แล้วก็ไอ้ตรงกล่องนี้ครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าเอ๊ะมันคืออะไรครับเนี่ยผมวางกล่องเปล่าไว้ตรงนี้ก่อนจะซื้อตัวเนี้ยพอซื้อมาปุ๊บเก็บกล่องไม่ได้แล้ว เฮ้ยเอาสายเข้าพอดีเลยครับ2ตะกร้าเด้อได้เลยบ้านที่มียีราฟโอเคครับยีราฟไปบอกเพื่อไงเราก่อน ไปอ้ายป่าเด้อ สิ่งเลยจวดไปแล้วมาครับมีคนรอขัดเกิบ มาแล้วครับรองเท้าที่เราได้มานะครับดูว่าสีอะไรมีสีขาวกับดำคู่นี้ออกโทนขาวครับเลือกสีขาว ใส่เข้าไป แล้วดึงคันโยกปั๊บนี่มันขาดแล้วโกแกกโกแกกคนขับรถต้องการความช่วยเหลือบ้านที่มียีราฟไงเขาบี นั่นแหละเราจำได้อยู่มีคนทิ้งเสื้อผ้าไว้ห่วยผู้ใดอีกล่ะมีคนกับอาพิตี้อีกเอาบักเด็กนี่ฉี่เรียบร้อยแล้วโอ้ยบักฮามึงเอ้ยบ่ทัน โอ้ย เอานี่ไม่ถูเลเวลสูงสุดปื๊บงานรู้เรื่องกระจัดออกก่อนแป๊บนึงบึ๊บโอเค เสื้อผ้าถูกทิ้งไว้เครื่องไหนไม่มีคนใช้เอ่ย เครื่องนี้นี่ไงส่งในลายเสือดาวไม่ใช่เสือดาวสิเสือชีต้าลูกค้าพิมพ์เสื้อไปครับตรงนี้ขัดเสร็จแล้วก็เอามาใส่เครื่องปั่นครับตรงนี้ อีก44วิมาเดี๋ยวผมช่วยพนักงานครับในการวาง จะได้เร็วนี่2คนช่วยกัน บึบบับบึบบับทั้งรีดทั้งพับอย่างรวดเร็วครับวางเลยเดี๋ยวผมขยับในส่วนนี้ให้จะได้เร็วครับมานี่เลย ไปเลยครับรีบเลยหนุ่มมีซักเสร็จแล้วมาช่วยอบ รองเท้าเสร็จแล้วรองเท้าเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วเรียบร้อยครับสะอาดเหมือนเก่าเด้เลยครับผม <laughs> ด้านข้างก็ดูมีฝุ่นอยู่เลยเนี่ยซักยังไงเนี่ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวนี้ไปขายก่อน ส่งในผู้ไหนบุ บึบโอ้โหปาดโทษ เฮ้ยไอ้นี่ก็ยังมาเซาเล่นอยู่บ่ <laughs> อุ๊ย level up น้องมีไม้ถูไหมหรือว่าน้องไปเดินมองเฉยๆแล้วมันก็หายไปเนี่ย ต่อคิวไปนะผมวางตรงนี้ให้อยากรู้ว่าน้องทำงานยังไงขอตามมาดูเลยนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่น้องมีไม้ถูส่วนตัวเล็กๆไง <laughs> น่ารักอันนี้น้อยนึง <laughs> นั่นไม้ถูเลยที่ปัดน้ำฝนครับ <laughs> สีดำนะครับแตะสีดำใส่เกิบกดคันโยกเปิบ ส่วนภารกิจระดับ6นะครับก็ยังขาดในส่วนของบริการลูกค้าให้ได้270คนเอ้ยอันนี้เสร็จพอดีใส่บัฟเข้าไปแล้วก็บริการลูกค้าอีก450คนครับที่เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญรองเท้าเหลืออีกคู่เดียวก็น่าจะเป็นคู่นี้แหละครับคู่สุดท้าย เกิบเรียบร้อยครับนี่ครับ โอเคครบครับมาใส่เลยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยปึ๊บ อุ้ยอันนี้มีขนยุกยุย ช่วยก่อนทีหนึ่งปืดสะอาดครับเรียบร้อยเครื่องเสียห่วยเสียงอยู่ฝั่งโน้นครับนี่ไงมานี่เลยตุ๊บตับเรียบร้อยครับมีเงิน 1,900 แล้วเสื้อผ้าถูกทิ้งอีกห่วยเครื่องไหนอีกล่ะ เครื่องไหนครับโอ้ แว่นตากันฝุ่นสีชมพู น้ำตรงนี้ก็เกือบหมดครับเติมเลยแล้วกันไม่เสียเวลาครับ เจิบเจิบเจิบ โยนไป ไปเติมทีละอย่าง เปิบ มาจ้ะ แถวบนเปิบ ยังไม่ได้อัปเกรดช่องทั้งหมดนะครับเปิบ นี่ครับผมมีเหลืออยู่ในตัวน้ำสปิริตเครื่องดื่มแห่งวิญญาณเอานี่อันนี้โซดา โคลังคาลิงอะไรเนี่ย <laughs> เอาไป อันนี้เปปิปเปปิดอ่ะเอาไปเปปิดอ่ะ แล้วก็เครื่องดื่มปิ๊ปิ้วเนี่ยเอาไปปิ๊ปิ้ว เต็มเอาของพวกนี้ไปขายเจ๊กันก่อนอ่ะเจ๊เอาไปจุ๊อ่ะ โอ้ยคือดึกเสนาเจ๊อย่างที่ล่ะคะขอโทษขอโทษกดผิดกดผิด <laughs> กดผิดครับกดผิดครับโอ้ยหน่อยลูกค้าได้จะหมดแล้วใช่ไหมครับเนี่ยโอเคเคลียร์ทั้งหมดครับอยากรู้ว่าเครื่องเล่นเนี่ยมันได้เงินเท่าไหร่วะทุกคน เข้าไปเก็บยังไงทำไมเข้าไปไม่ถึง เอ้ยเข้าไปไม่ได้เก็บยังไงโอ้ยไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวสรุปวันแล้วกันให้มันเก็บแบบ auto ครับกำไรทั้งหมด 2,100 นะอุ้ยได้บักเยอะเลย ปึ๊บ นี่มีเงินเป็น 3,200 แล้วเคลียร์ของมา shelf เรียบร้อยครับทีนี้มาใช้เงินกันดีกว่าต่อไปมาอัปเกรดเครื่องมือกันก่อนครับตัวนี้กำจัดขนนี่เลเวลสูงสุดแล้วเราจะได้อัปเกรดพนักงานไงครับอัปเกรดในราคา660ดอลลาร์สามารถกำจัดขนจากผ้าได้จัดไปครับอัปเกรด บึ้มทักษะมีอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาครับเพิ่มเปอร์เซ็นต์การขาย 20% โอ้โห20เลยนะเอาเลยครับผู้เล่นไม่มีอะไรเพิ่มเติมลูกค้าก็ไม่มีเพิ่มเติมครับในหมวดทักษะเหลือเงินอีก968ครับเยอะมากเลยเมื่อวานลืมเช็คกันนี่นะว่ามีอะไรเสร็จไหมภารกิจมันจะไม่มีเอ้ยมีนี่ไง300ดอลลาร์เอ้ย very good เลยแล้วก็หมดละจ้ะผมซื้ออันนี้อันสุดท้ายครับอนุสาวรีย์ทำความสะอาดเกิบทำให้กำไรในการทำความสะอาดเกิบเพิ่มเป็น3เท่าอุ้ยไม่ใช่2นะ3อุ้ยจ่ายเลยครับนี่ครบทุกอย่างโซเอา มาเปิดร้านได้เลย อันนี้เสื้อผ้า costume ใส่เครื่องไหนวะเสื้อ costume น่าจะอันนี้เปิด มีสายเข้าครับผม1ตะกร้าได้เลย รับไปครับบ้านที่มีจักรยาน โอเคครับจักรยานขี่เองไม่เบื่อไอ้ฝาเด้อไป ตรวจไปแล้วเครื่องเสียอีกแล้วพื้นลื่นห่วยอ้าวนี่เด ระวังมือนะครับคุณลูกค้า เอานี่ให้เฮ็ดเองอันนี้ปึ๊บผมต้องการเงินอัปเกรดเครื่องมือตัวนี้ครับให้เป็น maximum ไปเลย เลเวล40เฮ้ยเงินถึงแล้วทุกคน 1,200 อัปเกรดเลยให้มันจบ แนวซ่อมแซมเลเวลสูงสุดแล้วจ้ะมีคนรอทำความสะอาดเกิบครับมาแล้วครับมาแล้วถ้าโดนบ่นี่โอ้หัวกะมาบ่เกิบสีดำนะครับเจ๊คัชชูสีดำรอแป๊บครับปึ๊บเตือนอาเจียนเฮ้ยอย่ามึงอย่ามึงอย่าอาวุธอยู่ไหนอาวุธนี่ไง เอามันอ้วกแล้วเหรอ มันอ้วกแล้วมันไปแล้วโอ้โหไม่ดีนะมีหุ่นนี่ดูน้องทำความสะอาดนี่นี่มึงดูจึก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  มาอ้วกก็อ้วกเถอะ ขัดตั้งแต่อยู่พื้นเดี๋ยวดูผนังดิน้องจะทำยังไงวะ ลอยขึ้นไปไหมไม่ไอพ่นไหมอ๋อขัดพื้นสะอาดข้างบนโอเคเข้าใจได้ <laughs> มีจนช่วยงานก็ดีแบบนี้แหละทุกคนเกือบน่าจะขัดเสร็จแล้ว หรือเปล่าเฮ้ยยังอีกเหรอเอาเสร็จพอดีเป๊ะแล้วก็ทำการปั่นโคโลเคเลครับอยู่ๆต้องให้คนนี้เป็นคนกำจัดเนี่ยคนที่รีดผ้าเนี่ยผมจะให้เธอกลับมาก่อน โอเคปึ๊บ ต้องคนนี้ เขาออกได้ นั่นไงเรียบร้อยไม่มีแล้วแล้วพอดีเอานี่ครับไปครับขอบคุณครับโอ้22เลยนะเฮ้ยได้โคตรเยอะเลยอัปเกรดได้3เท่าจริงๆว่ะทุกคนเพิ่มเสร็จแล้วมาครับไปเลยส่งต่ออย่างรวดเร็วตรงนี้ซักเสร็จแล้วพนักงานช้าเว้ยอบให้จัดการให้เองช้าช้านี่เสร็จแล้วเอาวางต่อนี่เสร็จแล้วจัดการให้ ไปนมฝากต่อด้วยเสร็จอีกไปครับต่อเนื่องเอาโทรศัพท์เขาอีกจัดการครับตะกร้าเดียวบอกครับฮาโลได้เลยครับบ้านที่มีงัวโอเคครับรับทราบบ้านที่มีงัวเรียนไปหาเราก่อนบ้านสีน้ำตาลมีงัวเด้อโอเครับทราบซิ่งแล้วเดี๋ยวมาเครื่องเสียอีกแล้วเดี๋ยวไปนี่อุปกรณ์ใหม่ โอ้โห <laughs> มันไม่ขาดเนาะมันทุบเอายังไงเนี่ยเฮ้ย <laughs> เอาทุบเฉยเลยลูกค้าเราสักครู่นะครับผมซ่อมเครื่องก่อนนี่ทุบเอาอ่ะมานี่เลยลูกค้า มาครับช่วยลูกค้าไปภารกิจที่นั่นหยอดเหรียญครบแล้วเลยจะฟังอย่างนี้แล้วทุกคนจุบจับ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 วางขัดเกิบขัดเกิบแล้วล่ะครับขอบคุณหลายๆครับ ไม่22โอ้โหดูทุกคน ค่าบริการ9 ดอลลาร์แต่ทิปอ่ะ14 <laughs> ทิปไม่แพงกว่าค่าบริการอีก service charge ว่ะจบวันก่อนค่อยซื้อของพรุ่งนี้กำไร 2,200 วันที่39มีภารกิจใหม่มาซักผ้า43ชิ้นรีดผ้า26ให้บริการลูกค้าส่งของอีก7คนเฮ้ยสบายตรวจสอบราคากันก่อนครับโอ้อันนี้ราคาลงเหลือ 3.7 ครับ ในส่วนของขัดเกิบครับให้เร็วขึ้นอัพหน่อย เฮ้ยเครื่องดูดีหน่อยสะอาดขึ้นใส่ของครบทุกเชลฟ์ครับเรียบร้อยพร้อมเปิดบริการสำหรับวันนี้บริการได้ครับ มีลูกค้าโซนในพื้นที่มันกำลังมาใช่ไหมมันย่องมาหรือยังเฮ้มาแล้วแน่แน่แน่นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ ป้าโทษซื้อมือนี่มีฮอดปืนปะครับนี่ปืนเนี่ยแนวเจาะเนี่ยมาเจาะหัวผมดิมาเจาะเดี๋ยวเอามาทุบหัวมึงแหละโบ๊ะนี่ <laughs> ทุบทุบเฮ้ยลูกค้าหมื่นเสียลูกค้าหมื่นเอาระวังหัวครับลูกค้าระวังหัวแตกทุบครับซ่อม ถูพื้น จึกโอเคเกิบสีดำนะครับวางไว้ก่อนกดสีดำดึงคันโยกปุ๊บเร็วขึ้นไหมรอดูดิ โอเคเสร็จแล้วครับประมาณ30วิได้ครับอันนี้เหลือเท่าไหร่30วิเหมือนกันไอ้ขวดสีดำนี่จะหมดแล้วเติมเติมเติม ขายดีขายดี อ้าว ไม่สามารถเติมขนาดลูกค้าซื้อได้เอาสวัสดีครับโกโจเอาเลือกก่อนเลยเลือกก่อนครับหยิบมาเลยนั่นแหละครับ ไปหลายๆครับ ขังเทิงพร้อมขังเทิงพร้อมเอาแน่ขังเทิงน่ะ หยิบอีกแน่ เออนั่นละเยี่ยมกูด ทำได้ดี เหมาไปเลยพี่โอ้ยหยิบเยอะมาก โอ้โหเยอะจริง เฮ้ยจะเหมาชั้นแล้วนะอีก2ขวดเหมาหมดแล้วนะอ้าวไม่เอาแล้วล่ะ เนี่ยจะจงไว้ทำไมล่ะนะไอ้เบิร์ดโรดไอ้เอ้ามาอีกแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยแพงเกินไปแต่หยิบทำไมล่ะเอาถ้ามาจมแล้วมาหยิบใส่ยุก็ได้เนาะอยู่ซื้อเก่านั่นแหละเอาไปใส่คืนนี่เอ๊ะทำไมเสื้อผ้ารอพิมพ์เสื้ออยู่ เอา หรือว่าหมึกหมดเหรอเอามานี่หมึกอยู่นี่ ครับใส่ไปเลยโอ้โหก็ว่าทำไมลูกค้ายืนรอตั้งนานรอหมึกนี่เองหมึกหมดครับเครื่องใหม่นี้น่าจะเร็วขึ้นอยู่นะครับถึง20ไหมนี่น่าถึงมั้งอัพมาขนาดนี้ละตั้งหลายขั้นเนี่ยนั่นไงแป๊บเดียวประมาณ10วิด้วยซ้ำ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14แล้วก็15ประมาณ15ครับทุกคนเดี๋ยวเราอัปเกรดเป็นเลเวลที่3ครับจะได้ราคาต่อกิโลเนี่ยแพงขึ้นจาก6ดอลลาร์เป็น8ดอลลาร์ครับกลับมาแล้วถึงร้านแล้วครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับได้เงินแล้วแล้วก็อัปเกรดเลย กูบาเฮ้ยมอเตอร์คอร์ส <laughs> นี่พี่ไปส่งที่ไหนเนี่ย <laughs> เพิ่งเขาบอกครับไปเท่าไหน <laughs> โอ้ยรถพี่โคตรลุยเลยเจ้าชิบูไปใส่เดี๋ยวไอ้แล้วก็ทำเสื้อเพิ่มความจุของหมึกครับอันนี้อีก 1,170 ว้าเครื่องดูดีขึ้นทักษะมาแล้วครับสำหรับลูกค้าอุ้ยได้ทิปเพิ่ม 12% เอาเลย จัดครับของดี ผู้เล่นไม่มีอะไรเพิ่มเติมส่วนของร้านก็ยังไม่มีครับต้องเวล 45 ก่อนในส่วนของหุ่นยนต์สามารถอัปเกรดความสามารถในการทำความสะอาดเสื้อผ้าที่เหลือได้หมายถึงที่มันอยู่ในเครื่องซักหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับแต่ว่าต้องปลดล็อกห้องซักผ้าหยอดเหรียญชั้นบนก่อนในส่วนของบลูปินตรงนี้เรายังไม่ได้อัพหลายส่วนเลยครับนี่ครับชั้นบนตรงนี้ชั้นล่างชั้นบนหยอดเหรียญ ห้องเก็บของเพิ่มพื้นที่เก็บไอเทมที่สามารถเก็บได้อุ้ย 5,000 เลยนะ โคตรแพงเลยพี่น้องถ้าอย่างนั้นแล้วผมต้องอัปเกรดตู้หยอดเหรียญครับเพื่อให้ได้เงินต่อวันสูงขึ้นในส่วนของคุณสมบัติเพิ่มเติมตรงนี้ยังล็อกครับต้องชำระหนี้ก่อนยังไม่ได้จ่ายสักบาทเลยส่วนข้างล่างสุดก็คือซักรีดเลเวล7ก็จะใกล้ถึงแล้วกำไร 2,400 โอเคได้เวลาเปิดร้านในวันที่40ครับ มาวันนี้ภารกิจเอาให้เสร็จเหลือเงิน 1,300 ซื้อเครื่องซักผ้าใหม่เลยแล้วกันนะราคา471อยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนวะสั่งหน่อยแล้วกันนะ เครื่องอบผ้าด้วยขอของแพงไปเลยตัวนี้อีก471ปึ๊บจัดไป ส่วนที่หยอดเหรียญเดี๋ยวค่อยซื้อนะเครื่องใหม่วางเลยครับเครื่องอบอันใหม่วางฝั่งนี้แล้วกันนะปึ๊บรอตะกร้าเสื้อผ้าธรรมดาสีฟ้าครับ อ้าวโทรศัพท์เข้าวางไหนครับสามตะกร้าป่ะโอ้ได้เลยครับสามตะกร้าครับนั่นแหละครับถูกต้องครับบ้านที่มีงัวโอเครับทราบครับบ้านที่มีงัว โอ้ยเดี๋ยวผมอยากช่วยนี่ก่อน ลองนี่ก่อนอยากลองนี่ก่อนปึ๊บใส่เครื่องซักใหม่ดูซิเท่าไหร่ โอ้10 วิ โคตรเร็วเสร็จ ปึ๊บอบดูซิเท่าไหร่ ไหนเวลาตรงไหนวะเนี่ย ไม่ขึ้นไม่จึงไม่ขึ้นเวลาวะ เอ๊ะ เวลาอยู่ไหนเนี่ยไม่ขึ้นเวลา โอ้จะเสร็จแล้วโอ้โห10 วิเหมือนกันชัวร์ชัวร์แบบนี้โอ้โหโคตรดีไอ้รับพายได้เด้อตรงนี้เครื่องเสียอีกแล้วไหนจ๊ะจิ้มก่อนเลยไม่ได้จิ้มทุบก่อนเลยทุบเครื่องไหนละเนี่ยอ้าวส่งในอีกแล้ว รองเท้าสีดำเด้อวางก่อนเลือกสีดำกดคันโยกนี่เครื่องนี้สุดยอดไอ้หนุ่มใส่ไปเลยแต่เครื่องละ400เลยนะ10เครื่องก็ 4,000 กว่าเนี่ยโอ้โหแพง แต่มันเร็วจริงยอมรับจริงๆห้องนี้เนี่ยทุกคนเอาไว้ซักผ้านะครับแต่ผมจะไม่ได้ขยายส่วนที่ซักผ้าไว้ตรงนี้เลยวันนี้ขัดเสร็จแล้วอบจ้านี่เลยขอบคุณมากครับ thank you เสร็จแล้วมานี่ อบผ้าเลยครับนี่เครื่องนี้ของแท้โคตรไว อันนี้พอห่มเนี่ยยัดเข้าไปเนี่ย10 วิ ดูแบบไม่ตัดผมพูดแบบไม่ตัดในตอนนี้10 วิรู้เรื่อง นั่นน่ะโคตรเร็วถ้าผมจะต้องกู้เงินมาลงทุนเหรออุ๊ย level up มันกู้เงินคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่นะถ้าเราเคลียร์หนี้ตรงนี้ไปได้เนี่ยเราสามารถกู้เพิ่มได้ไหมผมจะได้มาอัปเกรดร้านอ่ะกู้สัก50,000อย่างเงี้ยสร้างหนี้ก้อนใหญ่ก้อนโตเดี๋ยวนะมีคนทิ้งเสื้อผ้าไว้ ใส่เนาะ โอเคถุงตีอีกแล้วเอ้ยเฮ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 ้ยระเบิดระเบิดปากกานี่แหม่ บ้าบัวเกือบเรียบร้อยครับ นี่ครับ thank you ครับกำไร 2,289 ครับ เช้าวันที่ 41 ภารกิจมีอะไรสำเร็จไหมจ๊ะมีจ้านี่ไง อีก150มีตัง 3,400 ว่ะโหเยอะนะเนี่ยจ่ายบิลครับจ่ายบิลในส่วนของทักษะมีอัปเกรดนะครับของเราความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก 20% จำเป็นไหมเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นนะเก็บตังค์ไว้ก่อนไอตัวหยอดเหรียญยังไม่ซื้อนะครับเพราะว่าต้องรอเลเวลสูงสุดคือเลเวลที่7ครับแต่ถ้าเป็นพวกเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเนี่ยน่าจะสูงสุดแล้วเครื่องซักผ้าของชุดสูทอุ้ยยังอีกขั้นหนึ่งครับผ้าปูเตียงอีก2ขั้นเนี่ยชุด costume นี่500กว่าครับผมจะเอาเครื่องซักผ้าที่มันเร็วที่สุดมาเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งเครื่องซักสูทตัวใหม่อีกเครื่องหนึ่งผ้าปูเตียงอีกเครื่องหนึ่งครับเครื่อง500เลยแล้วก็ชุดคอสเพย์ costume ครับตัวนี้อีก500โอ้โหแพงมากเลยส่วนเครื่องอบผ้ามันใช้ร่วมกันได้นะดีมากเลยจัดไป ลงทุนดิวะเครื่องอบผ้าอันใหม่อีกอันนึงวางตรงนี้เลยข้างๆกันแล้วก็เครื่องซักวางข้างบนนี่ครับรุ่นใหม่เหมือนกันนี่เครื่องซักผ้าห่มผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะอีกอันนึงครับอันใหม่เปิบเก็บมาครับเปิบมันก็ต้องออกทั้งหมดละมั้งดูท่า เปิบโอเควางนี่ก่อน ของสูตร เปิบซักสูตรอีกอันนึงครับเปิบเปิบโอเควางสลับมั่วแล้วตอนนี้เครื่องซักมันเหลืออีกเนี่ยวางไหนได้ครับ เก็บนี่ก่อนไอเครื่องนึงเอาไว้ในนี้ก่อนทุกคนที่เหลือ เครื่องเก่าๆ ไปนี้ครับเครื่องซักเครื่องอบผมได้เอาสินค้าขึ้นเชลฟ์ทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ปรับราคาหมดแล้วทุกชิ้นส่วนไปเปิดร้าน ไปวาง ไม่แย่งพนักงานเลยซักเครื่องใหม่เครื่องสูตรใหม่หนุ่มเครื่องสูตรใหม่ กี่วิวะ14วิเฮ้ยเร็วมากเร็วมาก ซักเครื่องใหม่ซักเครื่องใหม่หนู นั่นแหละโอ้โหเร็วมากครับบอลนี่เป็นไง โอ้โหเก็บมาดึงใส่เครื่องอบใหม่เฮ้ยดีนะเนี่ยพนักงานมาเล็งเครื่องใหม่เลยทุกคนนอกจากเครื่องใหม่มันไม่ว่างอ่ะนะค่อยไปใส่เครื่องรอง เดี๋ยวอบเสร็จตรงนี้รอเลยนั่นผมเองสายเข่าพร้อมได้เลย เดี๋ยวรอนี่ก่อนเข้าเดียวแล้ว พี่ฟ้าเลยลูก เป๊ะ รับโทรศัพท์หนึ่งตะกร้าบ่ได้เลยครับนี่ต้นซากุระเนาะโอเคได้เลยต้นซากุระได้ครับบ้านมีซากุระเด้อฝากด้วยนี่มอเตอร์คอร์สบืน <laughs> ชอบจริงเสร็จแล้วมาเสร็จแล้วมา นี่เร่งเลยเร่งเลย เอามาใส่เครื่องนี้ให้หมดเลยครับเร็วมาก มีคนสูบบุหรี่ห้วยมานี่เลยเดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวทุบหัวอยู่ในระยะหวังผลตุบไปเรียบร้อยคนย่านนี้แม่งไม่มีเวียกทำด้วยเนี่ยแต่ละมื้อแต่ละเวนซักแต่ผ้า <laughs> มาว่ะเสร็จ2อันเราจัดการให้ เพิ่ม นี่เอาไปเลยโอ้ของบนเชลก็เป็นไงตั้งราคาไม่แพงมากขายดีชีพหายเลยทีนี้ มาเกิดลูกค้าครับลูกค้ารออยู่ นี่จ้าเกิบจ้า thank you ครับ โทรศัพท์ขึ้นมาภารกิจเลือกอันดับ รับรางวัลเรียบร้อยเป็นเลเวลที่7การสอนการทำความสะอาดพรม ของใหม่มาแล้วคุณสมบัติหรือเปล่านี่ไงคุณสมบัติล้างผมลูกค้าด้วยแรงดันจนสะอาดเอี่ยม 1152 อัปเกรดเอาลูกค้ามาอีกอัปเกรดก่อนแป๊บนึงลูกค้าเราแป๊บนึง เฮ้ยข้างนอกว่ะ ว้าบริการข้างนอกอีกหนึ่งที่ครับครับครับโทรศัพท์มาโอเคโอเคเข้าใจแล้วรับโทรศัพท์ก่อน ตะกร้า1อันนะครับ1อันมาสั่น บ้านที่มีต้นซากุระโอเครับทราบครับไปเครื่องเสีย เครื่องอันไหน นี่ไงน้ำมันออกแล้วน้ำมันออกแล้วระวังนะเจ้าคุณลูกค้าระวังมือนะครับนั่นโอ้ยโอ้ยหมื่นน้ำอะไรนะโอ้น้ำกี่สีบ้างครับดิพ่อแม่ครับน้ำเครื่องซักผ้าครับไอ้เครื่องซักผ้าถูกถิ่มไปด้วยนะ ไหนล่ะนี่ส่งในแล้วก็ส่งงานให้เพื่อนไงนี่ไปรับเสื้อผ้า นี่ตรงนี้ทุกคนบริการใหม่เอาลูกค้ามาแล้วเหรอ รับงานเก็บเครื่องมือล้างพรมเพื่อทำความสะอาดก็คือเก็บเข้าตัวครับแล้วก็ฉีดลงไปเรื่อยๆจนครบเปอร์เซ็นต์จะเดิมเครื่องกลับไว้ที่เดิมด้วยโอเค รับทราบมาเลยครับงานใหม่ของเรา นี่ ฉีดโอ้โห ทำความสะอาดพรมครับของใหม่ว่ะ ปืด ค่อยๆไหลไปทุกคน 80% 90% 100 เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว วางคืน แล้วทำยังไงทีนี้คุยกับลูกค้าให้อ๋อแค่นั้นเลยเสร็จแล้วรับรางวัลภารกิจการสอนนี่โอ้ 2,000 แล้วก็มารับรางวัลภารกิจรายวันด้วยครับนี่2อัน กิจการเพิ่มเติม ขยายอีกแล้วอันนี้ไปขายก่อน บึบ เฮ้ยเอ้าคุณได้ตีอีกแล้วออกมาเจ้ามุดอีกแล้วมุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว Level up 44 ครับร้านอะไรจะปิดแล้วเด้อทุกคน การดูแลพรมตรงนี้มีการอัปเกรดด้วยนะครับ อัปเกรดเครื่องล้างน่าทำงานได้เร็วขึ้นครับ มีอะไรที่เราได้รับเพิ่มนี่ไงครับ รับเพิ่มอีกปึ๊บ แล้วก็นี่อีก250 ระดับ 7 เรียบร้อยจ้า 4,200 อันนี้ยังไม่รวมที่อยู่ในตู้ด้วยนะ เราจะได้เงินมาเพิ่มครับจากในตู้อีก วันที่ 42 ไม่เป็น 5,200 โอ้โห เยอะนะเนี่ย นี่ครับ เครื่องซักสูทเลเวลสูงสุดมาแล้ว 585 ของผ้าปูเตียงอีกขั้นหนึ่งครับ ของ costume เหมือนกัน แต่ว่า โอ้โห อันนี้เป็น rocket launcher เลยเนี่ย เป็นจรวดมาเลย อย่างที่เครื่องหยอดเหรียญในที่สุดเราก็ได้เลเวลสูงสุดมาแล้วครับ หยอดเหรียญน่าจะค่าบริการเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มความเร็วในการซัก แต่ก่อนจะเอาเครื่องนะครับ เราต้องขยายพื้นที่ก่อน เพราะไม่มีที่แล้ว ชั้น 2 4,800 ทุกคน 4,800 เลยนะชั้น 2 เนี่ย แล้วเงินที่ไหนซื้อเครื่องอะไม่มีดิ ผมเข้ามาดูของที่จะต้องอัพมีหลายอย่างมากเลยที่อยากอัพครับ ทั้งรองเท้าเอ่ยพรมเอ่ยแล้วก็ในตู้กดน้ำเนี่ยเพิ่มสล็อตเนี่ยก็อยากอัพ พนักงานก็อยากจะอัพ แต่ตอนนี้ผมยังเลือกไม่ได้เลยจะเอาอะไรดี ทุกคนครับช่วยออกความเห็นทีว่าควรอัปเกรดอะไรดีกับเงิน 5,200 ถ้าอย่างนั้นสำหรับ part นี้ขอจะจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันนะครับหากใครถูกใจชอบใจเกมนี้ ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ